สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ 510 กับเวลาตี 5นะครับตี 5เฮามื้อนี้เฮาสิมาเปลี่ยนแผนเฮาเปลี่ยนแผน จากที่อันนั้นว่าจากนั้นก็ จากตอนแรกว่าสิ จากนั้นก็ว่า จากตอนแรกว่าสิ เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดโกลิบาส part 2เปลี่ยนใจแล้วบ่เอาละเอา part 1ก็พอแล้ว ถูกอันนั้นคุมกำเนิดคักโพดเว้ย ถูกไอ้ อิหยังเกาะถูกเมทัลไนท์คุมกำเนิดแฮงขนาด มันเล่นได้แค่2เดือนนึงมั้ง เล่นได้แค่2เดือนเนาะ ถือคุมกำเนิดเลยบัดนี้ เฮ็ดเซเวอยู่บัดนี้ว่าสิเฮ็ดอาวุธ3ดาวพร้อมนะปัญหา ก็สิเอา ก็สิได้เอาละ ราชาทะเลลึกก็สิได้เล่นได้อีก4เดือน แต่ว่า ทะเลลึกนี่เล่นได้โดนขนาดทะเลลึก เกลวิน ทะเลลึกก็แต่ว่าก็สิได้อยู่ในทีมคือเก่าหั่นล่ะวะ ทะเลลึก ถึงแม้นสินั่นแต่ว่าถือคุมกำเนิดแฮงก็สิเป็นใน อันนั้นนะหาดาวเหลืองหาดาวม่วงไอ้ เมทัลไนท์ หาดาวเหลืองหาดาวม่วงคุมกำเนิดเบิดเลยทั้งทะเลลึกทั้งไอ้ กุลิบาต เฮ็ดเซเวเลยบัดนี้ มื้อนี้ก็มา เฮ็ดหยังบ่ได้เลยข้อย บ่มีหยังละมื้อนี้ เราสิมา ตบหมู่ ในอันนี้ มาแจ้งข่าวการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลง โอ้ชื่อกวาง โอ้มันก็เกินไป ชื่อ หยังก็ไอ้อยู่ในคอมเมนต์ไอ้อยู่ในคลิป อยู่หยังก็อยู่เซิร์ฟ510น่ะชื่อกวางว่าติ กวางอะกวางโพดกวางเลี้ยวหลังซะนี่ ทะเลลึก แปด ป๊าดโถ เจ้าคืออันนี้คักแท้วะ การปรับมังกร HP โจมตี แผ่นเขาเจ้าก็บ่ได้หลายแต่ว่ามันก็เวล5เวล6พลังเท่าไหร่นะ3,800,000ทะเลลึก ทะเลลึก5 ล้าน อันนี้5ดาวของเป็น สีฟ้าของสีแดงหมดแล้ว พอขึ้นหลายแล้วเนาะโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์ โจมตีเปอร์เซ็นต์โจมตี การปรับ คือโบนัสต่อสู้พลังโบนัสสปีด <laughs> คือกันกับของข้อยเลยแต่ว่าของเขาเจ้าสิ แฟดเนาะ แฟดอันนั้นอัพให้อันนี้บ่ แฟด720ของข้อยเท่าใดวะ600กว่ามั้ง ส่วนนี้ข้อย เท่าใดวะ605ห่างกันอยู่50สูสีว่ะ ความเร็วสูสีว่ะความเร็วที่คันข้อยอัพ คันข้อยอัพอันนี้ได้เนาะ คันข้อยอัพของพร้อมเอาแม่นการปรับแหม อันนี้ได้สปีด2อันพู้นเดะของข้อย สปีด2โบนัสต่อสู้2แล้วก็พลังโจมตี ได้ตัวนี้เดี๋ยวนี้สิรีอันนี้ใหม่อยู่ รีใหม่ก็250พู้นเว้ย โอ้ย แพงแหละ ตอนแรกว่าสิอันนั้น ไปเฮา ชื่อกวางว่าติกวางกับกวาง กวาง กวางข้อยก็ตีไม่ใช่ละกวางระดับที่19โอ้ย20 ล้าน สองตัวกับพลังหลายกว่าทีมข้อยแล้ว <laughs> ทะเลลึกกับไอ้ อันนี้ไหมกับไอ้ เมลเนี่ย โอ้ใส่ปรับเทิงความเร็วได้นั่นนะ มาไปเทิงโอ้ย4 ล้าน 4 ล้านหรือว่า40 ล้านนะ4 ล้านนั่นแหละเนาะ12 ล้าน หมัดราชาทะเลลึกตูม12 ล้านโอ้ โห ก็โพดพอดึก แสงแฟลชโจมตีชิงชิงโช 400,000บ่ โซนิกปังสีเงา โช600,000 ด้านหินทำลายฟ้า ตูมเข้าไป เอา ว้าทะเลไอ้ทะเลลึกพาร์ท2โอ้โห 16 ล้าน <laughs> ก็แม่นแล้วเนาะ สมพอเขาเจ้าตัวละ 5-6 ล้านเนาะ พาร์ท 2 เนาะ ทะเลลึกพาร์ท 2 พู้นเด้ เดี๋ยวๆ โอ้โห อันที่ว่ายืนได้น่ะ ทั้งหลบหลีกทั้งยัดเลือดให้เนี่ยนะ ไอ้อันนั้นหั่นน่ะ ไอ้หยังเกาะ บ่ได้มีประโยชน์เลย ไอ้หยังเกาะ ไอ้กิลวินข่อย ป๊าดโธ่ ทะเลลึกพาร์ท 2 พาร์ท 1 8 พาร์ท 1 อันนี้พาร์ท 1 อ๋อ เขาเจ้ายัดอันนี้ให้พาร์ท 2 เลยว่ะ ตึงๆ เลย <laughs> ตึงๆ เลย โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้กับมื้อนี้มาส่อง เป็นการมาส่องเนาะ มาส่องกวางน้อย ไปแล้วครับ